shutdown สหรัฐ FED ชะงักเกมดอกเบี้ยทองคำทะลุ 3,900 ผมวิทย์นะครับจาก FX Society มาอัปเดตข่าวสารที่ให้คุณรู้ก่อนใคร สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับปัญหา government shutdown หรือการปิดหน่วยงานรัฐชั่วคราวอีกครั้งนะครับ หลายคนมองว่านี่เป็นการเมืองภายในแต่จริง ๆ แล้วผลกระทบมันลามไปทั่วเศรษฐกิจทั่วโลก ตลาดการเงินและราคาทองคำ การ shutdown เกิดขึ้นเพราะสภาคองเกรสเนี่ยไม่สามารถตกลงกันเรื่องงบประมาณได้ทำให้หน่วยงานรัฐบาลจำนวนมากต้องหยุดทำงานข้าราชการไม่ได้รับเงินเดือนที่ตรงเวลา บริการสาธารณะหลายอย่างหยุดชะงัก สิ่งที่ตามมาคือความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีการสั่นคลอนในทันที นักลงทุนทั่วโลกมองว่านี่คือสัญญาณความไร้เสถียรภาพทางการเมืองของประเทศที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจโลก แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงไปกระทบต่อ FED ก็เพราะว่า FED เนี่ยกำลังอยู่ในจังหวะที่จะคงดอกเบี้ยหรือลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง ถ้า FED ยังคงดันดอกเบี้ยสูงต่อเนื่อง เศรษฐกิจที่กำลังถูกกดดันจากการ shutdown ก็อาจทรุดตัวหนัก แต่ถ้า FED รีบลดอัตราดอกเบี้ยเร็วเกินไปก็เสี่ยงเงินเฟ้อกลับมาอีกครั้ง พูดง่ายก็คือตอนนี้FED กำลังเดินอยู่บนเส้นลวดบางๆ ที่ล้มไปฝั่งไหนก็เจ็บนั่นเอง เมื่อความไม่แน่นอนพุ่งสูงขึ้นนักลงทุนก็ทำในสิ่งที่คุ้นเคยครับ พวกเขาเทขายดอลลาร์แล้วหันไปถือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากกว่า เช่นทองคำผลลัพธ์ก็คือราคาทองคำเนี่ยมีการดีดตัวจนทะลุ 3,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในเวลาไม่นาน และนักวิเคราะห์หลายแห่งก็เริ่มปรับมุมมองว่าถ้าความวุ่นวายทางการเมืองสหรัฐยังยืดเยื้อ และFED ต้องผ่อนคลายนโยบายการเงินเร็วกว่าที่คาดราคาทองคำมีโอกาสไปถึง 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ภายในเร็วๆนี้ เรากำลังเห็นภาพที่น่าสนใจนะครับ ดอลลาร์ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงกำลังถูกตั้งคำถามว่าFED ที่เคยมั่นใจในการควบคุมเศรษฐกิจตอนนี้ กลายเป็นต้องถอยมานั่งคิดใหม่และทองคำซึ่งหลายคนมองว่าเชื่องช้าเนี่ยกลับเป็นดาวเด่นในตลาดการเงินอีกครั้ง นักลงทุนเลยว่าตอนนี้ราคาทองคำกำลังเข้าสู่วัฏจักรขาขึ้นรอบใหม่ เพราะยิ่งมีการเมืองอเมริกาที่ป่วนมากเท่าไหร่ความต้องการทองคำก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น คุณคิดว่าราคาทองคำจะหยุดที่ 3,900 หรือว่าเราจะได้เห็น 4,000 ดอลลาร์ในเร็วๆนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตที่สำคัญนะครับ